เนี่ยครับ สวัสดีครับ ผมปิ๊ดปี้ปิ๊ด เนี่ยครับ รายงานตัว เนี่ยครับพระธาตุเกศาแปรสภาพเป็นพระธาตุ เป็นเม็ดสีทองทองเม็ดเล็กๆครับเยอะเลยครับเต็มเลย เนี่ยครับ แปรสภาพเป็นพระธาตุเม็ดสีทองเม็ดเล็กๆเนี่ยครับ สีทองทอง เนี่ยครับอยู่ข้างในครับ เต็มเลยครับนี่ ตอน เอาไปเข้าหลอดแก้วให้เข้ากรอบตอนแรกอ่ะ ได้มาด้วยกันกับพี่ชายกับพี่สาว ไม่มีอะไรนะครับเอาแต่เกศาใส่ แต่ตอนนี้เปเอามา มาดูมันเป็นเม็ดเล็กๆสีทองทองข้างในอะครับ เม็ดเล็กๆเป็นพระธาตุอยู่ข้างใน นะครับ เนี่ยครับดูครับนี่เม็ดเล็กๆเนี่ยครับเป็นเม็ดเล็กๆสีทองทองเต็มเลยครับนี่ เนี่ยครับ เพราะว่าตอนเข้ากรอบผมก็ดูกับเขาอยู่นะครับไม่ได้ใส่อะไรเข้าไป เดี๋ยวมาดูทีนี้เป็นประมาณเดือนกว่าหรือสองเดือนนี่แหละครับ มาดูเต็มเลยครับนี่ พระธาตุ เกศาแปรสภาพเป็นพระธาตุสีทอง ของดวงตาสิ้นคิดครับ พระอาจารย์สินทรัพย์จาระธัมโมครับนี่ วัด ป่าบ่อน้ำพระอินทร์สิรินธรครับนี่เต็มเลยครับนี่ได้มากับท่านครับรับมากับมือท่านครับนี่ เล็กๆเต็ม ครับ